สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูติ๊บนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆชั้นป .5 ทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ในเรื่องของลักษณะที่คล้ายคลึงกันของตนเองกับพ่อแม่นะคะ จากคลิปก่อนหน้านี้ที่เราเรียนมานะคะ เราก็จะได้รู้ถึงการสืบทอดทางพันธุกรรมนะคะ ที่ลูกๆจะได้รับลักษณะทางพันธุกรรมจากรุ่นพ่อแม่นั่นเองนะคะทำให้ลักษณะของลูกคล้ายกับพ่อแม่นะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า ลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์แต่ละชนชาตินะคะ มีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันนะคะ จนทำให้สามารถระบุได้ว่าแต่ละบุคคลเป็นชนชาติใดนะคะ ซึ่งมันก็คือลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ที่ถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนั่นเองนะคะ ดูง่ายๆเลยเนาะอย่างเช่นนะคะ คนจีนนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ผิวขาวนะคะ ตาตีบนะคะ หรือว่า ถ้าเป็นคนอินเดียนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ผิวเข้มตาโตนั่นเองนะคะทำให้เราสามารถระบุได้นะคะ ว่าเป็นบุคคลชนชาติใดนะคะ เพราะว่ามีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าลักษณะทางพันธุกรรมที่มีการถ่ายทอดจากบรรพบุรุษได้แก่อะไรบ้างนะคะ ก็ ที่เราเห็นกันง่ายๆเลยก็คือนะคะ ความสูงนะคะ ความเตี้ยนะคะ บางคนมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่สูงนะคะ ก็ทำให้เรามีร่างกายที่สูงตามไปด้วยนะคะ หรือว่าความเตี้ยเนาะก็จะได้มาจากบรรพบุรุษของเราได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าเหล่านี้ก็สามารถแปรผันได้นะคะ ตามการใช้ชีวิตของเราหรือว่าการรับประทานอาหารนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นลักษณะของผิวค่ะ ใครที่มีพ่อแม่นะคะ หรือว่าบรรพบุรุษที่มีผิวขาวก็อาจจะทำให้เรามีผิวขาวเช่นเดียวกันกับพ่อแม่นะคะ หรือว่าได้ลักษณะสีผิวคล้ำนะคะ คล้ายใกล้เคียงกับบรรพบุรุษของเรานะคะ ลักษณะภายนอกอีกอย่างก็คือจะเป็นลักษณะของเส้นผมนะคะ ซึ่งอันนี้จะ ค่อนข้างเห็นได้ง่ายแล้วก็เยอะนะคะสำหรับใครที่มีบรรพบุรุษที่มีผมหยักโศกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ผมหยักโศกเนาะก็จะทำให้เรามีผมหยักโศกได้เช่นกันนะคะ หรือใครที่มีพ่อแม่ที่ผมตรง เราก็จะรับพันธุกรรมที่ผมตรงได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือบางคนมีรอยหยักที่เชิงผมที่หน้าผากนะคะ ก็จะเป็นหยักตรงนี้เนาะนะคะ ลองสังเกตดูนะ ใครที่มีพ่อแม่ที่มีรอยหยักอยู่ตรงหน้าผากนะคะ รอยไรผมนะคะ ก็จะทำให้เรามีแบบนี้ได้ด้วยเช่นกัน หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่มีรอยหยักที่เชิงผมนะคะ อย่างคุณครูก็ไม่มีเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ลักษณะที่เราได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษนะคะ แล้วก็นะคะจะมีลักษณะของตา บางคนตาสองชั้นเหมือนพ่อแม่หรือว่าบางคนตาชั้นเดียวนะคะ อย่างเช่นคนจีนเนาะส่วนใหญ่ก็จะตาชั้นเดียวนะคะทำให้ลักษณะเหมือนตาเล็กเนาะแล้วก็ทางโซนฝรั่งนะคะก็จะ มีลักษณะตาสองชั้น ตาโตเห็นได้ชัดนะคะ แล้วก็ ลักยิ้มนะคะ บางคนมีลักยิ้มเนาะเหมือนคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่ใครที่บรรพบุรุษไม่มีลักยิ้ม ก็จะทำให้เราไม่มีลักยิ้มได้เช่นกันนะคะ การห่อลิ้นนะคะ การห่อลิ้นอันนี้ก็เป็นการ ต้องมีพันธุกรรมนะคะ เราจึงสามารถห่อลิ้นได้นะคะ ต้องนักเรียนลองสังเกตดูเนาะ ลองให้คุณพ่อคุณแม่ที่บ้านลองห่อลิ้นดูนะคะ ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ทำได้นะคะ ของเราก็ได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมทำได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าติ่งหูนะคะ บางคนมีติ่งหู บางคนไม่มีติ่งหูนะคะ อาจจะมีมากหรือมีน้อยเนาะ อันนี้ก็ได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ลักษณะของนิ้วโป้งนะคะ นักเรียนยกนิ้วขึ้นมา บางคนนิ้วโป้งงอนนะคะ อย่างของคุณครูก็จะนิ้วโป้งงอนเนาะ ประมาณนี้นะคะ บางคนนิ้วโป้งไม่งอนเลยจะขึ้นเป็นตรงๆ อันนี้ก็คือได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมมาจากพ่อแม่นะคะ ก็ลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทาง พันธุกรรมจากพ่อแม่มายังลูกได้นะคะ จัดเป็นลักษณะทางพันธุกรรมเช่นความสูง สีผิว หนังตา ติ่งหู ลักยิ้ม การห่อลิ้นนะคะ ลักษณะของเส้นผมนะคะ บางลักษณะของเราที่ไม่ปรากฏในรุ่นพ่อแม่อาจจะเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากบรรพบุรุษรุ่นปู่ย่าตายายผ่านรุ่นพ่อแม่มาจนถึงเรานะคะ หรือเรียกง่ายๆก็คือเราอาจจะไม่เหมือนพ่อแม่ หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนตายายหรือปู่ย่าแทนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะที่เราได้รับการถ่ายทอดมานั่นเองนะคะนักเรียนก็จดหน้านี้ลงในสมุดนะคะ แล้วก็ในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ จะมีข้อสอบกลางภาคนะคะ ให้นักเรียนมารับข้อสอบกลางภาคนะคะ ได้ที่โรงเรียนนะคะ ไปทำส่วนแนวข้อสอบนะคะ ก็ส่วนใหญ่คุณครูนะคะ จะได้มาจากแบบฝึกหัดที่เคยสั่งให้เราทำนะคะ เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ อันนี้มีหลายข้อเลย นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนดูนะคะ ในหนังสือ ส่วนในสมุดนะคะ ที่คุณครูให้จด อันนี้ก็มีออกข้อสอบบ้างเช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนถ่ายรูปไว้อ่านก็ได้นะคะ เพราะว่าวันจันทร์เราต้องเอาสมุดมาส่งให้คุณครูตรวจนะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ